สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะที่มีชื่อเรื่องว่ากลับบ้านเถอะครับ คุณอาคัตสึนะครับ ส่วนเครดิตแปลก็ลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างเลยนะครับงั้นก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ
You're a pixel on a screen.
โอ้ยร้อนจังเลยนะเนี่ย สงสัยต้องกลับมาใส่เสื้อแขนสั้น อีกสักหน่อยแล้วนะเนี่ย อีกครั้งแน่เลย มันร้อนจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วนี่ยังคงมันจะยาวไปไหนกันวะเนี่ย มันยาวซะจนมัดหลายรอบเลย คุณอาคัตสึจะใส่เสื้อแขนสั้นงั้นเหรอ ไอเราก็เคยเห็นเธอใส่สักครั้งสองครั้ง เห็นจะได้แล้วมั้งเนี่ย แต่ถ้าว่านะ ถ้ามันได้เห็นอีกที ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ มันก็คงจะดีแล้วนะ มัดแล้วก็ดีขึ้นหน่อยแฮะ ผมโอยามะคุง วันนี้ผมได้เห็นสิ่งดีๆ เข้าอีกแล้วล่ะ เอ๊ะ แบบนี้มันโนนี่เทลนี่นานะ ตั้งแต่ที่เราเคยเจอกันมา เราก็เคยเห็นแต่สไตล์ที่เธอปล่อยผมตลอดเลย โอ้ my god เลยเว้ย เธอน่ารักโคตรเลยเว้ย นี่นายมองอะไรของนายอะ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ดูต่างกว่าปกตินะ นะครับ ไม่มีอะไรหรอกน่า งั้นเหรอยะ แล้วแต่ว่านะ แล้วนี่เราเผลอไปชมเธอตั้งแต่เมื่อไหร่กันฟะเนี่ย หรือว่าจะเป็นตอนนั้นงั้นเหรอ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายนี่นา คือว่านะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันเหมาะมากเลยครับ มันเหมาะมากเลยครับ มันเหมาะแบบว่ามันเหมาะมากเลยนะครับ ไม่เอาน่าฉันรู้ดีว่ามันไม่เหมาะกับฉันเลย ไอ้เจ้าบ้าโอยามะ นี่เจ๊แกกำลังดีใจอยู่งั้นเหรอ เหมือนกับเด็กเลย แต่ว่ามันก็น่ารักดีอีกแบบนะ เปลี่ยนลุคใหม่แบบนี้มันทำให้คุณอาคุสึดูแปลกใหม่ดีนะครับ แต่ก็มันก็ทำให้ดูดีมากขึ้นไปอีกแบบนะครับ ใช่ไหมล่ะ แต่ว่านะครับ ผมชอบผมทรง twintail ของคุณมากเลยนะ เพราะมันทำได้ให้เห็นต้นคอของคุณ แล้วมันดูเซ็กซี่มากเลยนะครับ ไม่นะ อย่ามองฉันนะ
นี่ตูเผลอไปล่วงละเมิดเขาเข้าให้แล้วหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วนี่ฉันไม่มีขนแปลกๆขึ้นอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเนี่ย แล้วเมื่อกี้เขาว่าอะไรนะ ดูเซ็กซี่อะไรงั้นเหรอ ผมขอโทษทีนะครับ ผมจะไม่หันไปมองตรงนั้นอีกแล้ว โปรดอย่าเอาหางม้าออกเลยนะครับ แล้วเขาก็เผลอหลุดความในใจออกมาอีกครั้ง
และนี่ก็คือช่องทางสนับสนุนผู้แปลได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปรับชมรับฟังคลิปอันอื่นได้เลยนะครับ